จันโอชา
Surprise, motherfucker.
ヤマトの偽物。
มาหาใครอ่ะ
ประยุทธ์จันทร์โอชา
ไอ้นี่แม่งหล่อว่ะทำคลิปก็เก่ง ทำกับข้าวก็น่าจะอร่อยแล้วเนี่ย
5 minutes later.
กูไม่ทำละ สั่งออนไลน์ดีกว่า โอ้ยละมึกไอ้ลิกบอลเลยนึงไว้เอียย้อนเลยรถนิ่ม คิดถึง
ส้วมโรมัน
นั่นสิคิดถึงเหมือนกันเอ๊ะลีร้อนเลยหนึ่งกูสร้างลิเกละเอาไปน้าบอกว่า อะไรลิเกละนั่นว่า
そうでなければ。